สวัสดีค่ะ ในช่วงระหว่างวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์นี้นะคะทั่วทุกภาคของประเทศนั้นจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าจึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและให้ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนากันไว้ด้วยค่ะสำหรับบริเวณภาคใต้นะคะลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นยังมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้และเมื่อดูจากสภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะ
ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิระหว่าง 18-38 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิระหว่าง 21-38 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสภาคกลางมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิระหว่าง 23-39 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิระหว่าง 25-38 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนอุณหภูมิระหว่าง 21-37 องศาเซลเซียสอ่าวไทยและอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร
ในช่วงครึ่งหลังของสัปดาห์นี้นะคะระหว่างวันพฤหัสบดีที่ 10 ไปจนถึงวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมนี้มวลอากาศเย็นปานกลางจากจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมที่ภาคอีสานในขณะที่บริเวณภาคอีสานนั้นยังมีอากาศร้อนนะคะจึงทำให้บริเวณภาคอีสานนั้นจะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นกับมีลมกระโชกแรงหลังจากนั้นบริเวณภาคอีสานจะมีอากาศที่หนาวเย็นลงอีก 3-5 องศานะคะส่วนที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะยังคงมีอากาศร้อนค่ะและกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำ ThaiPBS สวัสดีค่ะ